โอเคครับผมก็กราบสวัสดีตอนเช้ากันด้วยนะครับทุกคนทุกท่านนะครับ คือตะกี้เนี่ยผมไปต่อยกับไอ้เจตวอนโกเร่มานะครับ ก็คือผมก็ชนะครับน้องๆ <laughs> มันก็เป็น step ของผมนะครับ ผมไม่อยากจะ act อะไรมากนะครับ ก็รอดูคลิปนี้เลยนะครับเดี๋ยวไปดูกันเลย ว่ามันโดนตบยังไง ผมนี่แบบคอเกมไม่ด้วย
ไอ้บัตรเร็ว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 บอกเกิดเร็วเร็วดิสัตว์กูยังไปกินข้าวบอกเลย เฮ้ยเฮ้ยดูดูดูดิดูดิดูดิ
อ๋ออะไรเนี่ย
เฮ้ยแล้วใครลงหัวไปวะน่ะ โอ้ยที่นี่ใครวะ
ดึงดิดึงดิดึงดิไอดีไอดีสองสี่สอง
ไอดีอะไรนะบ้าง
เฮ้ยมันเหลืออะไรอ่ะ
เฮ้ยมึงลงมาใหม่อ่ะเฮ้ยเป็นไรอ่ะมึงเป็นไรอ่ะ วอนไหนสัตว์ เหี้ย
มันเหลือยี่สิบสี่มาสิบหกอ่ะ
มัน
เดือน
มันเดินวิ่งเข้ามาไม่งั้นผมได้แล้วพี่
หมัดน้ำหมัดดิหมัด
ไอ้เหี้ยมันเยเด้
หมัดน้ำหมัด
อันนี้จอยอันนี้จอยหมัด
สองหมัด
มันต่อยโคตรห่าดูไอ้หมัดต่อยดิอันนี้จอยหมัดนะ
น้ำหมัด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 
โหลเจ็ดเพื่อนเจ็ดเจ็ดเจ็ดเพื่อนเจ็ดส่วนไหนเพื่อน
เออ
หมัดน้ำหมัดน้ำ
พุ่งพุ่งเจ็ดเจ็ดเจ็ดดูเจ็ดเจ็ดดู
กูรัวไอ้หมัดคอเกมดิกูรัว
กูรัวกูรัว
กูรัว
กูบัมกูบัม กูบัมมึงเด้งไม่เข้า
ไอ้เหี้ยกูแบบต่อยเดิมพันครั้งอื่นกูเครียดมากนะเว้ยครั้งนี้มันดูตลกจังวะ
จังวะไอ้เหี้ยทำไมกูไม่ไปด้วยอ่ะ
ไอ้เหี้ยถ้ามีกูโจ๊กเสมอบอกไง
สกอร์เท่าไหร่เนี่ย
พี่
คือใครวะ
ไอ้เหี้ย
โคตรเหลืออ่ะ
มึงให้เพื่อนมึงลงมาไอ้สัตว์
เออเหี้ย
เลือนจัดไอ้เหี้ย
ไม่งั้นหกหนึ่งแล้วเนี่ยเมื่อกี้
ไอ้เหี้ยเมื่อกี้จะลง
เฮ้ยไอ้เหี้ยนี่กูแจ้งแม่ไปแล้วมันด่าแม่กูไง
ไม่มีปุ่มแบน
ใช่ใช่พี่
น้ำหมัดไม่ต้องสนใจไม่ต้องสนใจไม่ต้องสนใจมาอีกทีนึงกูไต่ออกเซิร์ฟเลย
พวกมัน
มันนำน
พวกมันนั่นไหนไอ้เหี้ย
มันมาด้วยกันเนี่ยพี่เมื่อกี้
ใช่ใช่
หมัดยัดอย่างเดียวนะน้องเอาดิ
ได้ได้
บอกบอก
รัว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 
รัว
รัวรัวบัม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 เด้งเด้งโค้งพุ่ง
เท่าไหร่หมัด
ไอ้เหี้ยใครเนี่ย
โอเคครับผมวันนี้ผมจะมาต่อยเดิมพันนะครับโอเคทุกคน
เฮ้ยเอาดีเนาะ
นี่นะครับบัมก่อนเลยหมัดแรก
ไอ้หมัดต่อยแล้วเหรอ
พุ่งครับพุ่งอันนี้สิบบินเหรอ
ใช่
สิบบิน
พุ่งครับดูดิครับ
โอ้โหยังโหด
โอ้โห
น้องยังโหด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 
โอ้โห
น้องยังโหดยี่สิบสิบหก อันนี้ยืนยืนยืนไม่ต่อยยืนไม่ต่อยเฮ้ยหมัดทำอะไรอ่ะไอ้หมัดทำอะไรอ่ะต่อยเลยอ้าวหมัดทำอะไรหมัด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 
หมัดหมัดหมัดไม่เอาน้องไม่เอาน้อง
น้องมันเสียว
หมัดเดียวหมัดเดียวหมัดเดียว
ไม่เอาน้องไม่เอาน้อง
ชอบติดเล่น
น้องน้องเราไม่เอาแล้วน้อง
มันห่างกันเยอะ
พี่พี่พี่ไปกินข้าวแล้วแบบ
อ๋อโอเคพี่ได้ได้
พี่แหลมไปเท่าไหร่พี่แหลม
ไปห้า
ขอแบบขอแบบสิบศูนย์นะหมัดขอแบบสิบศูนย์นะน้อง
มันไปเท่าไหร่มันไปห้าร้อยทุกคนเลยมา
ขอแบบสิบศูนย์นะสิบศูนย์นะชี้หาพ่อมึงอ่ะวิ่งเข้าไปถามดิชี้หาพ่อมึงอ่ะเข้าไปบัมแล้ว
ฮัลโหลฮัลโหล
ชี้หาพ่อ
สตาฟแบนมันออกไปดิเฮียรำคาญไอ้ลูกกะลีเนี่ย ไอสัตว์กูขี้เกียจแอปเสียงเลยรำคาญเสียงทุเรศแบบพวกมึงเหลือเกินไอ้ลูกกะลี
หนึ่งพุ่ง ยัดนะยัดนะอย่าไปวัดเด้งกับมันนะยัดสวยยัดเซิร์ฟหน่วงเซิร์ฟหน่วงหมัดยัดไปเลยมันเด้งไม่ขึ้น
ต่อยไม่
สามสอง ยี่แปดยี่สี่เลี้ยงหลังเลี้ยงหลัง
ต่อยไม่เป็น
แปดสี่หมัดเดียวหมัดเดียวสวย
ต่อยมั่วจัด
ตายเลย
เอ้ยฮัลโหลครับอันนี้มีหมัดหรือเปล่า
แต่วันนี้มีหมัดเปล่า
ผมบอกแล้วว่าไม่เจอหรอกหมัด Winterfell เจอแต่หมัดเมา
เออมึงเจอหมัดเมา
ฮัลโหลครับเอ่อรบกวน staff เอ่อปิดไมค์แดงด้านล่างหน่อยครับผม
หมัดสองสวยหมัดสวยหมัด
รบกวนหน่อยครับ staff ปิดไมค์แดงในตัวล่างสุดหน่อยครับผมผมรำคาญมากเลย
พุ่งสวยหมัด
เหมือนแม่เลย
น้องสามศูนย์น้องสามศูนย์สามศูนย์น้องสามศูนย์มันเหลือสามสิบสามสองยี่แปดยี่สี่ยี่สิบสิบหก นำเยอะนำเยอะนำเยอะ
เพื่อนมึงต่อยโคตรโง่ไอ้สัตว์มึงดูมึงตอนนี้ดิ
หมัดเดียวหมัดเดียวสวย
นี่ไงหมัดเมาไอ้
เฮ้ยคอมคอมมึงไออะไรวะคอมเพื่อนมึงอะไอสามไม่เนี่ยไอ้เหี้ย
เฮ้ยไอ้แหลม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 เพื่อนดิกูหมัดหมัดเดียวพ่อมตายไอ้ลูกกะลี
กูอะกูบอกแล้วน้องกูอะชื่อหมัดเดียวพ่อตายไอ้สัตว์
โคตรปั่นเลยอ่ะ
มาสามศูนย์แล้วมาสามศูนย์แล้วมันอุ้ยมันหัวร้อนเลยหมัดไอ้หมัดมันหัวร้อนเลยหมัดมันหัวร้อนเลย
ใครข้องใจไอเฟซหนีตัดจุ๊บจิ๊บ Winterfell อะ
ถ้ามันหัว
อะไรนะชื่ออะไรนะ
ไอสัตว์ไอเฟซมาดีตัดไอเฟซมาดีจุ๊บจิ๊บ Winterfell ไอสัตว์มาดิ
ไอ้สัตว์ Winterfell baby แหลมบอกไปเด็กกู Winterfell baby แหลม
ไอ้ใส่หมวกกันน็อกมาออก
แหลม Winterfell baby น้ำ
โอ้ยหมวกกันน็อกโคตรกาก
ไอ้ตัวยี่นี่
เอ้ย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 ใส่หมวกกันน็อกต่อยเห็นไหมเนี่ยหมัดออกหรือเปล่าถอดหมวกกันน็อกดิ
เดี๋ยวมันจะน็อกแรกแป๊บนึงน้ำเยอะน้องต่อยไปไอ้หมัด Winterfell เฮียเออเอาดิหมัดยัดน้องยัด
ไม่เฟี้ยวเลยน้องตอนนี้
ไม่ต้องเล่นท่าหมัดไม่ต้องเล่นท่ายัด
ดูมันดิ
สี่ศูนย์น้องสี่ศูนย์หมัดเดียวสี่ศูนย์
สวย
อะไรวะเนี่ยไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
ไอ้กัส
กูชอบ
ไอ้เหี้ยมันต่อยโคตรโง่
ไอ้หมัดไอ้หมัด
ไอ้สัตว์สี่หูแล้ว
ไอ้หมัด
มึงดูมึงดูสภาพมันดิ
ไอ้หมัด
ไอ้หมัดต่อยตัวเลย
ไอ้หมัดมึงวิ่งเข้าไปบัมมันดิหนึ่งหมัดสองหมัดนับด้วยนับหมัดได้ไม่ได้ยินไอ้หมัดไอ้หมัดมึงนับหมัดดิ
เปิดไมค์ไว้เลย
เท่าไหร่หมัดหกสองเหรอ
ใช่
ใช่หมัดแคสอ่ะอ๋อไม่ใช่
แคสเมื่อกี้มันควรเป็นเจ็ดหนึ่งนะเนี่ยถ้านับเป็นจริงๆ
เออไอ้เหี้ยเมื่อกี้กูเห็นมึงนำอะไรเมื่อกี้กูลงกูวับลงมาเหี้ยแม่งเดินหนีเลยเหี้ยมันเห็นกูนงคลิปป่ะไอ้เนี่ยไอ้หมัดมันคอเกมจริงก็ไอ้แหละมันพูดในเกมเนี่ยกูรัวกูรัวกูรัวเนี่ย
กูจะเปิดเลยนะ
กูจะเปิดแล้วนะ
กูจะเปิดเลยนะ
กูดูใกล้ๆดีกว่า
มึงไม่เปิดกูเปิดนะ
ไม่น่าหมด
เอามึงไม่เปิดกูเปิดนะ
เอา
มึงไม่เปิดกูเปิดนะ
บัมอยู่พี่บัมอยู่พี่หมัดบอกด้วยบัมอยู่พี่
บัมอยู่พี่บัมอยู่พี่โอ้ยหมัดมันจะพุ่ง
ผมได้พุ่ง
เดี๋ยวผมได้พุ่งจริงด้วยเหี้ยผมได้พุ่งจริงด้วย
กูกูรัวกูรัว
ไอ้หมัดบอกดิกูรัวคอเกมด้วยกูรัวไอ้หมัดไอ้มันไม่เอางั้นสวยสิบหกสิบสอง
แปด
หมัดเดียว
โดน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 เจ็ดสองเจ็ดสองโดนกูอีกแล้วโดนกูอีกแล้ว
โดนกูอีกแล้ว
พี่แหลมมันเป็นการต่อยเดิมพันที่ชิวจังอ่ะพี่แหลม
โคตร
คอนเทนต์ของไอ้หมาด้วยเดี๋ยว
โชว์โลโก้หน่อยโชว์โลโก้หน่อยดำแล้วโชว์โลโก้หน่อย
มันเอาชัวร์นะมันเอาชัวร์นะอย่าให้มันได้แต้มเยอะนะ
โชว์โลโก้หน่อยแล้วกัน
อยู่ได้หยีขับใช่ไหม
โชว์โลโก้หน่อยแล้วกัน
อย่าเพิ่งใส่สุดสตาร์กนะเพื่อนเดี๋ยวเดี๋ยวมันมันเรากลางดิสตาร์กด้วยสวยหมัดไปดิกูรัวกูรัวรัวแล้วรัวแล้วบอกดิรัวแล้วรัวแล้วหมัดคอเกมดิหมัด
กูรัวกูรัวนำกูนำ
ชนะปุ๊บด่าเลยนะมิ้น
กูนำนะ
ปุ๊บด่าเลยนะ
แปดสอง
ไม่ด่าไม่ได้เพื่อนผมด่าไม่ได้เพื่อน
ไม่ไม่กูเนี่ยกูเนี่ย
เออเดี๋ยว
ชนะปุ๊บกูขอด่าเลยนะ
ด่าในดิสดิเพื่อนด่าในดิสด่าในดิส
แต่พี่อย่าหลุดพ่อนะ
ไม่ไม่เดี๋ยวมันก็ออกดิดหนีเพื่อนเดี๋ยวมันก็ออกดิดหนี
ไม่ไม่งั้นก็อย่าหลุดพ่อเฮียกา
ได้ได้
เฮียกา
ผมสัญญาเพื่อนผมสัญญาผมสัญญาเพื่อน
สัญญาแล้วนะ
ผมสัญญาเพื่อน
สัญญาแล้วนะพี่แหลม
เมื่อกี้ผมลงไปสวยหมัด
เอาโดน
สวยสวยสวยหมัด
มันร้อน
กูรัวนะ
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวมันเรียกเพื่อนมาตัดยังได้เลยเฮีย
กูนำเจ็ดหมัดนะ
ยาวมากมาก
เจ็ดหมัดนะโอ้ยคนพุ่งอีก
มันคอเกมมันคอเกมน้องได้อยู่น้ำอยู่ดีน้ำอยู่ดีน้องน้ำอยู่ดี
น้องกูโคตรน้องกูโคตรพุ่งอ่ะน้องกูโคตร
เฮ้ยโดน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 
โดนพี่ตัดดิพี่ตัดดิบอกน้ำมันมันสองหมัด
เฮ้ยกูได้กูได้กูได้
ตัวไหล
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้โคตรโง่ไอ้เหี้ยต่อยอย่างควายสองพันเจ็ดมึงเก็บตังค์ไว้ทำฟันนะไอ้สัตว์
โอ้ยพี่ไม่งั้นสกอร์สิบหนึ่งจริงนะเนี่ย
เออจริง
อันนี้สกอร์เท่าไหร่เนี่ย
เดี๋ยวดิเดี๋ยวดิ
สองเจ็ดไอ้เหี้ยเงินฟรีผ่าน
มัดมัด
สกอร์เท่าไหร่นะ
มัดไม่ได้
เฮ้ยมาแล้วเว้ยมาแล้วเว้ย
ดิมัดได้มันเปิดผมได้มันเปิดผมได้มันเปิด
ไอ้มิ้นมิ้นมันจะดึงมันจะดึงมิ้นมันจะเข้าไปตัดหมัดมันจะเข้าไปเอ้ยไอ้มิ้น
อ่าไอสัตว์ได้
เอ้ยทุเรศอะไรเนี่ย
ได้
ไม่เป็นไร
เฮียได้
ทุเรศอะไร
ได้เฮียได้
สี่แปดทุเรศเหี้ยเนี่ยเหี้ยขยะ
ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวแบนไปเลย
สวย
คุยคุยคุยเหี้ยเจ็ดเหี้ยเจ็ด
แพ้แพ้เลยกระจอกไอ้เหี้ย
ด่ามันจุก
ไอ้เจ็ดไม่เป็นไรนะเพื่อนขอโทษว่ะ
ไอ้เหี้ยออสการ์วงกะเล่
สิบสอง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 ไอ้เจ็ดโอเคครับทุกคนตอนนี้ผมว่าตบเจ็ดวงเกเล่จบแล้วนะครับก็ใครชอบคลิปนี้นะครับอยากให้ผมไปทำอะไรต่อก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับคือตอนนี้ผมกำลังจะแบบก้าวหน้าเป็นยูทูบเบอร์โนหนึ่งนะครับคือแบบ หนทางมันอีกยาวไกลครับก็อย่าล้มระหว่างทางกันแต่ผมก็น่าจะล้มหมดแล้ว ก็คือแบบว่าผมก็ตบมาแล้วนะครับก็เดี๋ยวรอดูปกคลิปเลยแม่งเท่อะ มามาครับทุกคนผมครับมา